วิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ซึ่งมีพี่นักศึกษาทุกคนมาช่วย กิจกรรม ANATOMY Camp เนี่ยนะฮะเป็นกิจกรรมที่ทาง หมวดวิชา กายวิภาคศาสตร์ของคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตเราเนี่ย ได้ มีแนวคิดที่ว่าจะเผยแพร่ความรู้ทางด้านกายวิภาคศาสตร์ให้กับ ประชาชนทั่วไปหรือนักเรียนนักศึกษานะฮะก็เลยจัดโครงการครั้งแรกเนี่ยเราไม่คิดว่าจะมีคนเข้าร่วมหรือประสบความสำเร็จมากนะแต่ปรากฏว่าได้รับความสนใจมาก เราก็เลยคิดว่าเราควรจะจัดกิจกรรมนี้ทุกปีซึ่งทุกปีก็มีคนเข้าร่วมกิจกรรมมากทุกปีเช่นกันครับ เท่าที่สังเกตดูคือคนที่มาร่วมงานเนี่ยไม่ใช่นักเรียนแต่เป็นคนทำงานทั่วไปเพราะว่าตอนนี้ กายวิภาคศาสตร์เนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องของ แพทย์พยาบาลอะไรเท่านั้นนะไอ้สังคมทั่วไปเนี่ยฮะเรื่องของโยคะการเล่นโยคะการนวดแผนไทยนะซึ่งเขาต้องมีความรู้ทางด้านกายวิภาคศาสตร์ซึ่งเขาจะหาความรู้ทางด้านกายวิภาคศาสตร์เนี่ยยากเพราะฉะนั้นถ้าเราจัดกิจกรรมพวกนี้ให้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะฮะและ คนที่ทำงานทางด้านนี้เขาก็ดีใจมากที่เราจัดโครงการกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับ คือคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นคณะที่สอน วิทยาศาสตร์การแพทย์พื้นฐานให้กับหลายคณะและเราก็มีนักศึกษาคณะวิทยาศาสตร์เองด้วยเพราะฉะนั้น เราจึงเป็นคณะที่สำคัญ นะที่จะสอน Basic Science นะวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้กับ นักศึกษาทางการแพทย์ทั้งหมดนะเราจึงมีภาระงานสอนที่ค่อนข้างเยอะแต่ถึงอย่างไรเราก็ยังเป็นคณะที่มีกิจกรรมนะมีการบริการวิชาการให้กับสังคมอยู่เสมอนะถือว่าโดยเฉพาะหมวดวิชาการวิภาคศาสตร์เนี่ยก็เป็นหมวดวิชาที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงของคณะวิทยาศาสตร์นะครับเป็นที่รู้จักโดยทั่วไปเนื่องจากมีอาจารย์ที่มีความสามารถสูงนะครับ ปัจจุบันนี้ การเข้าเรียนของคณะวิทยาศาสตร์สาขาวิชาที่เรามีคือวิทยาศาสตร์ชีวการแพทย์ ปัจจุบันเป็นสาขาที่เต็มนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆสนใจจะเข้าเรียนเนี่ยต้องรีบมาสมัครให้ไวนะฮะเพราะ พอถึงเวลาที่ประกาศรับสมัครในช่วงที่นักศึกษาปิดเทอม2แล้วมัธยมปิดเทอม2แล้วเนี่ยบางทีไม่ทันฮะเพราะว่าอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่นักศึกษาไม่สามารถรับได้นะฮะเนื่องจากเต็มจำนวนที่เราได้ประกาศไว้เพราะฉะนั้นในปีถัดๆไปเนี่ยถ้าน้องๆสนใจที่จะเข้าเรียนให้รีบมาสมัครเพราะว่าเราไม่ได้จำกัดเกรดนะเราไม่มีการสอบเพราะฉะนั้นคนที่มาก่อนก็ได้เข้าเรียนก่อนเพราะฉะนั้นปีที่ผ่านมาก็ น่าเสียใจที่หลายคนไม่ได้เข้าเรียนเนื่องจากว่ามาช้าครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่านานๆทีคือแบบจริงๆไม่ใช่นานๆทีแบบ เราปกติก็แทบจะไม่มีโอกาสได้เห็นหรือว่าได้ผ่าอยู่แล้วแล้วก็ค่ายนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ ลองทำแล้วก็ลองเปิดประสบการณ์ชอบอาจารย์มากเลยค่ะเพราะว่าสอนแบบภายในเวลาแค่ไม่กี่นาทีก็สามารถเข้าใจแล้วก็ อาจารย์เขาก็ไม่ได้สอนเร็วหรือว่าช้าเกินไปคือก็ครอบคลุมทั้งหมดค่ะถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบ Anatomy นะคะก็ แนะนำให้มาค่ายนี้เลยค่ะเพราะว่าคืออาจารย์เขาสอนดีจริงๆแล้วก็ หลายๆอย่างค่ะพวกสภาพแวดล้อมแล้วก็ของที่เขาเอามาให้สอนก็ เข้าใจง่ายดีอะค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ เพราะว่าอยู่ในโรงเรียนก็เรียนเป็นเนื้อหาปกติค่ะ พอได้มาเจอของจริงก็รู้สึกชอบค่ะ ชอบกว่าเดิมด้วยค่ะ เดิมหนูเป็นคนชอบ Anatomy อยู่แล้วด้วยค่ะ พอมาเจอของจริงก็ มีความรู้สึกชอบมากกว่าเดิมที่ได้เห็นของจริงค่ะ ก็ต้องขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตด้วยนะคะ ก็เชิญชวนให้มาแคมป์ Anatomy ค่ะ ถ้าเกิดใครที่ชอบใครที่รัก กายวิภาคอยู่แล้วก็ ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ค่ะ
ก็สนุกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าได้เห็นอาจารย์ใหญ่ครับ ก็ชอบที่มันได้เห็นหลาย ๆ ส่วนในร่างกายครับ เพราะว่าในปกติก็จะไม่ได้เห็นอย่างนี้ครับบ่อย ๆ ครับ ครับก็ฝาก เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ครับ ให้ มาร่วมค่ายนี้ครับ ก็ได้เห็นหลาย ๆ อย่างมากมายครับ มีหลาย ๆ ฐานให้เล่นครับ ให้ดูครับ ก็ลง รายละเอียดเยอะมากครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่วมกับเราได้ถ้ามีโอกาสหน้านะคะ ขอให้มาร่วมอีกนะคะ